สวัสดีครับ พามาชมสวนมะขามครับมื้อนี้ สวนมะขามภูจำปา สวนของคุณแม่แดงครับเนาะ เดี๋ยวครับ เอาเบอร์โทรก่อนนะครับ สิลืมครับ เบอร์เท่าไหร่ครับ เบอร์โทร
093
093 นะครับเนาะ
09395
09395
74
74
144
144 นี่ครับเนาะ โทรมาติดต่อได้เด้อครับ สวนแม่แดงครับ ของภูจำปานะครับเนาะ อันนี้เป็นมะขามส้มนะครับเนาะ
เออ ขามพันธุ์จัมโบ้ ขามดอง
ขามดองพันธุ์จัมโบ้ครับ มะขามเปรี้ยวครับ ดกบ่ดกก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่ในกล้องอาจจะบ่ค่อยชัดครับ นี่ครับ นู่น หน่วยอากลากหน่วยเต็มอยู่ครับ แม่นเบิดล่ะครับ อยู่นี่จักไร่ครับ ประมาณครับ
4 ไร่
อยู่นี่ 4 ไร่ครับ ไผอยากได้เนาะครับเนาะ
ต้นแต่ว่าก็
100 กว่าต้น เพิ่นว่าก็บ่เป็นหน่วยชุดต้นปานใดดอกครับ แต่ก็ถือว่าดกครับ เอ๊ะ โทรศัพท์ผมละหมุนโอกโลกอยู่ จักเป็นหยังครับ บ่ค่อยชัด เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นให้หน้าจอนะครับเนาะ สวนคุณแม่แดง
สนใจติดต่อภูจำปา
ครับ สวนแม่แดงภูจำปาเด้อครับนี่ อันนี้ก็ครับขึ้นอยู่ครับพุ่นนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายความดกให้มันก็จะบ่ได้ย่างเลาะสวนปานใดเนาะ มันมีหลายไร่ครับอยู่นี่
ไอ้เพิ่นเบิ่งบักขามเบิ่งนี่
ถ่ายคร่าวๆ
ไม่สิถึงคอ
เดี๋ยวครับ บักขามครับ
ว่าเสือกไปใส่น้ำ เออ เสือกย้อน เออ
ไปเลย
ยายเอาเสือกมาให้มันผูกใส่แอว เดี๋ยวบัดนั้นเอาใส่ถุง เอาเสือกย้อน จะมาแตก
อ่ะ บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเอาเสือกนำยายใส่อันถุง
เดี๋ยวใส่ก่อนก็ได้ อึ๊บ แบบดกเลยครับเนาะ นู่นครับด้านบน นี่เพิ่นก็ขึ้นอยู่ครับ หน่วยล่างๆครับ มันบ่ทันได้แก่นะครับ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งมะขาม ที่เพิ่นเก็บลงมาครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆงามๆครับ
ลูกใหญ่ๆโตๆ พันธุ์จัมโบ้
พันธุ์จัมโบ้ครับเพิ่นว่า
หน่วย มะขามแช่อิ่มก็อร่อย
หน่วยงามอีหลีครับนี่ หน่วยใหญ่หน่วยงาม
มะขามแช่อิ่ม ทำมะขามแช่อิ่ม
เบิ่งมือผมโลดครับนี่ มือกับหน่วยบักขาม เอาไปดองครับ เอาไปดอง ทำมะขามแช่อิ่ม เบิ่งโลดครับหน่วย แบบใหญ่อลังการ แม่นเบิดครับพี่น้องแต่อยู่ในกล้องบ่ค่อยชัดครับ มันมั่วครับย้อนกับแสง เป็นภาพลางๆครับ นี่ครับ ให้เบิ่งด้านลางๆนิดหน่อยครับนี่ แม่นเบิดครับพี่น้องดกครับดก ผู้อยากปลูกก็ ลองไปปลูกเบิ่งนะครับสำหรับมะขามเปรี้ยวนะครับเนาะ มะขามเปรี้ยวขามส้มจัมโบ้
จัมโบ้พันธุ์มาจากอุดร
พันธุ์จัมโบ้มาจากอุดรครับ
อุดรธานี
ส่วนนั้นก็ขึ้นอยู่ครับนี่ใส่คนขึ้นนะครับเนี่ย ใส่คนขึ้น หน่วยต่ำๆก็ เพิ่นก็เจ็บไปแน่เนาะมันก็เบิดไปนำครับ
คนชายข้างใน
นี่ ครับ
ชายข้างใน
โอ้ยย่านย่างบ่อันนี้หรอกครับบ่เลาะดอกมื้อนี้
รู้ว่า
นี่ครับทางนี้มันย้อนกับเสียงครับโอ้ย อาย ดกครับพี่น้องพู้นน่ะ เต็มต้น
โบ
ส่วนเบอร์โทรผมให้ไปต้นคลิปเลยนะครับเนาะย่านลืมครับ ดกอีหลีครับพี่น้องพู้นนู่น เอา ใกล้ๆนี่ก็ได้นะครับเนาะย้อนกับแสงจักหน่อยครับ นี่ครับ แม่นเบิดครับพี่น้องมีแต่ว่าขามอ้อยต้อย ป๊าด อยู่นี่
ร้อยกว่าต้นร้อยกว่า
100กว่าต้นครับ จนงากองพี่น้อง
ว่าเบิ่งบ่เป็นหมด
งากองงา อันนี้เบิดครับ พูดครับ ดกเป็นดก เพิ่นขายโล10 บาทเด้อครับนี่ขึ้นเองเก็บเองอยากได้หน่วยใหญ่ก็เก็บเอาครับอยากได้หน่วยน้อยก็เก็บเอาครับเพิ่นว่า เนี่ย
เองขึ้นเองเลย
เก็บเองขึ้นเองเลยครับเพิ่นว่า สวนแม่แดงภูจำปาส่วนเบอร์โทรผมก็ขึ้นไปให้แล้วนะครับเนาะต้นคลิปเลยครับ ดกครับดกครับพี่น้อง สวนเพิ่นไปทั้งพุ่นอีกเด้อครับเนี่ย พุ่นครับบักขามกับประมาณ100กว่าต้นครับเพิ่นว่า ส่วนด้านนี้ก็เป็นบักเขียบครับ สวนน้อยนา สวนน้อยนาสวนบักทั่วข้างทั่วผู้เพิ่นครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็น สวนน้อยหนากันครับสวนบักเขียบ แล้วล่ะผู้ขึ้น สวนมะเขียบ สวนมะเขียบ สวนมะขาม นี่ครับ สวนมะเขียบ จะพาเบิ่งสวนนี่ครับ นี่บ่ทันใหญ่หรอกครับนี่ แต่สวนใหญ่เพิ่นก็ตัดแล้ว มันตัดแล้วเพิ่นก็ปลูกใหม่เนาะครับเนาะ ถ้ามันต้นแก่ต้นใหญ่ครับนี่ <coughs> โทษครับ อากาศเย็นๆ ครับ ไอครับ มันย้อนกับแสงครับ โทรศัพท์เลยบ่ค่อยชัดครับ นู่นครับ ดก ดกคักๆ ครับ ดก ดกจนบ่มีหม่องสิเว้าครับ จนง่ากองง่าอันนี้เบิดครับ ช่วงล่างๆ นี่เขาเจ้าเก็บเบิดแล้วครับนี่ เจ้าเก็บไปเบิดแล้วครับ ก็บักเขียบนี่ก็ ทุกปีก็มีคนมาติดต่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ติดต่อซื้อครับ ซื้อไปขาย แต่ส่วนมากก็บ่พอขายดอกครับ มีแต่เพิ่น คนมาจองมาซื้อเบิดก่อนครับเนาะ อุ้ย ดกครับ บักขาม บ่ได้ย่างไปด้านนู่นครับ ย่างไปด้านหลังครับ ด้านหลัง กันยาเนาะครับเนาะ กันยาสิงหา ครับ อ่ะ ปล่อยลงมาเลย เดี๋ยวโยนให้ มะขามโต ครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากได้บักขามเนาะครับเนาะ ก็เบอร์โทรครับ ขึ้นต้นๆ คลิปแล้วผมจะขึ้นมาให้เนาะครับเนาะ มะขามเปรี้ยว สำหรับคนอยากซื้อไปดอง แล้วก็ซื้อไปขายต่อเนาะครับเนาะ ขึ้นเองเก็บเองครับ โลละ 10 บาทครับผม